เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสายพิณ พุทธวงศ์ อายุ 43 ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรี วิชาเอกการประถมศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู คศ1 มีระยะเวลาการปฏิบัติราชการ 6 ปี ณ สถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นเตรียมความพร้อม ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี และศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี หน่วยบริการบ้านหมี่ วันนี้จะมาขอนำเสนอสภาพปัญหา แรงบันดาลใจ และบริบทของผู้เรียนในการจัดการเรียนการสอนภายในหน่วยบริการบ้านหมี่ค่ะ โดยได้จัดทำเป็นประเด็นท้าทายในหัวข้อ การพัฒนาความสามารถในการอ่านคำสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ โดยใช้แบบฝึกการอ่าน กรณีศึกษา นางสาวประวีณา มีมาก นักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 6 จังหวัดลพบุรี หน่วยบริการบ้านหมี่ เด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ คือเด็กที่มีความบกพร่องของกระบวนการพื้นฐานทางจิตวิทยาการเรียนรู้ ทำให้เด็กมีปัญหาในด้านการใช้ภาษา ทั้งการฟัง การอ่าน การพูด การเขียน และการสะกดคำ หรือการคำนวณ ตลอดจนปัญหาในเรื่องการเคลื่อนไหว การรับรู้ อารมณ์ พฤติกรรม โดยไม่ได้เกิดจากความบกพร่องทางสติปัญญา ประสาทสัมผัส ปัญหาทางพฤติกรรม ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะส่งผลต่อการเรียนของเด็ก ทำให้เด็กไม่สามารถเรียนหนังสือโดยใช้วิธีเดียวกับเด็กปกติได้ จำเป็นต้องให้บริการทางการศึกษาที่แตกต่างไปจากเด็กปกติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการศึกษาพิเศษ เด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ เป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษกลุ่มหนึ่ง ที่พบอยู่ในชั้นเรียนปกติทั่วไป ในลักษณะของเด็กที่มีความยุ่งยากในการเรียนวิชาต่างๆ เช่น การอ่าน การเขียน เลขคณิต เป็นต้น และจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ทั้งๆ ที่มีระดับเชาวน์ปัญญาปกติ หรือสูงกว่าปกติ จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา พบว่านางสาวประวีณา มีมาก สามารถเขียนชื่อตนเองได้ บอกจำนวนได้ บอกชื่อพยัญชนะได้ แต่ไม่สามารถสะกดคำได้ ดิฉันจึงได้นำปัญหาตรงนี้มาวิเคราะห์ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ PLC กับคณะครู และได้ออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน สื่อที่ส่งเสริมการอ่านคำ เช่น บัตรคำที่เป็นแม่กอกา ซึ่งไม่มีตัวสะกด ตัวอย่างนะคะ สระอี ก็จะฝึกให้เด็กอ่าน ตี โดยฝึกสะกด ตอ อี ตี ฝอ อี ฝี ผอ อี ผี ปอ อี ปี หรืออย่างเช่น สระอู ก็จะเป็น งออู งู ดออู ดู ปออู ปู แบบนี้นะคะ ซึ่งในการสอนครูจะอ่านเป็นตัวอย่าง และให้นักเรียนอ่านตาม และฝึกอ่านซ้ำๆจนกว่านักเรียนจะอ่านได้ โดยตลอดการทำกิจกรรม ครูก็จะมีการเสริมแรง เช่น ให้รางวัล ให้คำชมเชยกับเด็กเมื่อเด็กสามารถทำได้นะคะ แต่จากการเรียนการสอนที่ผ่านมา นักเรียนยังไม่สามารถอ่านได้ด้วยตนเอง 100% ทางครูก็คิดว่าในปีการศึกษาต่อไปจะนำปัญหาตรงนี้มาฝึกให้เด็กอ่านได้ด้วยตนเองให้ได้ 100% นะคะ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ หรือนางสาวปวีณา มีมากเนี่ย สามารถอ่านคำได้ดีขึ้นนะคะ ได้ด้วยตนเอง ซึ่งนักเรียนก็มีความพยายามที่จะอ่านได้ด้วยตนเองอะค่ะ ซึ่งนักเรียนก็มีความพยายามที่จะทำให้ได้ เราก็จะนำจุดนี้มาพัฒนานักเรียนต่อไป ให้นักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ